สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามนะครับวันนี้เราจะพูดถึงสถานการณ์สงครามที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะสงคราม อิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับโดยเฉพาะกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่อยู่ใน ประเทศเลบานอนนะครับโดยเฉพาะกรุงเบรุตนี่นะครับมันกลายเป็นสถานที่ที่กลุ่มผู้นำนะครับฮิซบอลเลาะห์ต่างๆนี่นะครับตอนนี้ได้มีการออกจากป่านะครับเข้ามาสู่ความศิวิไลซ์นะครับเข้ามาอยู่ในพื้นที่กลางกรุงเบรุตโดยเฉพาะในพื้นที่ ตึกรามบ้านช่องต่างๆแล้วก็จะปะปนอยู่กับประชาชนที่เป็นคนเดินถนนคนทำงานหรือว่าประชาชนทั่วไปของชาวเลบานอนเพราะฉะนั้น การที่หัวหน้ากลุ่มต่างๆได้มาอาศัยอยู่ในชุมชนในพื้นที่ของประชาชนกลางเมืองหลวงกรุงเบรุตนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นจุดโจมตีกลายเป็นเป้าหมายชัดเจนทำให้กองกำลังอิสราเอลเนี่ยสามารถกำหนดเป้าหมายในการจัดการในการจู่โจมหรือว่าโจมตีปลิดชีพผู้นำต่างๆของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ตอนนี้สถานการณ์มันดูเหมือนว่า หัวหน้าหน่วยหัวหน้ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์รวมถึงอาจจะรวมถึงหัวหน้าสูงสุดของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ยครับอาจจะต้องสูญสิ้นดับดิ้นไปในสงครามอิสราเอลที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยครับมันมีรายงานที่การประชุม สหประชาชาตินะครับที่ ยู เอ็น ที่อเมริกานะครับมันมีรายงานว่าเอ็มมานูเอลมาครองนะครับ ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับมีความพยายามที่จะให้อิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นี่นะครับตกลงหยุดยิงกันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด อัน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับซึ่งดูเหมือนว่าความต้องการของเอ็มมานูเอลมาครงที่ดำเนินการอยู่นี่นะครับมันจะไม่สำเร็จผลนะครับดูเหมือนว่ามันจะล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับหลังจากการมาของเนทันยาฮูนะครับลงจากเครื่องบินปุ๊บเมื่อวันพุธนะครับเนทันยาฮูก็ประกาศทันทีหลังจากที่ลงจากเครื่องบินนะครับว่าอิสราเอลนั้นจะยังคงปฏิเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าไปในกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในพื้นที่กรุงเบรุตนะครับทางรวมถึงทางตอนใต้ของเลบานอนต่อไปนะครับจนกว่าประชาชนของชาวอิสราเอลที่อพยพออกจากพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนี่นะครับจะสามารถเข้าพื้นที่ หรือว่ากลับคืนสู่ภูมิลำเนาของชาวอิสราเอลได้การที่อิสราเอลนี่แหละครับยืนยันว่าต้องจัดการกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับรวมถึงการที่จะนำพาชาวอิสราเอลที่ต้องอพยพออกจากทางตอนบนนี่แหละครับกลับพื้นที่นั้นมันก็เลยกลายเป็นความกดดันขนาดใหญ่ที่ทำให้สถานการณ์สงครามที่ดูเหมือนว่า ชาติ ยู เอ็น นี่แหละครับจะช่วยกันไกล่เกลี่ยให้ยุติสงครามลงสัก สิบห้า วัน ยี่สิบเอ็ด วัน มันเลยไม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนี่นะครับอิสราเอลนั้นก็เปิดปฏิบัติการโจมตีหลังจากที่เนทันยาฮูมีการประกาศที่ ยู เอ็น ว่าจะดำเนินการโจมตีก่อน นักรบของทางฝั่งอิสราเอลโดยเฉพาะกองทัพอากาศนี่ครับก็เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสค่ำคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึง เช้าวันศุกร์เพราะสถานการณ์ที่มันโจมตีต่อเนื่องกันถึงเช้าวันศุกร์นี่แหละครับ โจมตีเข้าไปในพื้นที่กลางกรุงเบรุตทางตอนใต้ โจมตีเข้าไปในบริเวณตึกหรือว่าสถานที่ที่กลุ่มนักรบต่างๆนี่นะครับใช้เป็นศูนย์บัญชาการเพราะนั้นความเสียหายจากคลิปภาพถ่ายที่ทำให้เห็นนี่แหละครับ เห็นความเสียหายในเรื่องของผู้นำระดับต่างๆของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์รวมถึงประชาชนนี่แหละครับที่ได้รับความเดือดร้อนและก็เสียชีวิตท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการโจมตีครั้งใหญ่ล่าสุดเลื่อนเรื่องล่วงเลยมาอาทิตย์หนึ่งครบอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับมันทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วตอนนี้เจ็ดร้อยยี่สิบรายซึ่งถือว่าเป็นความสูญเสียการเสียชีวิตครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของการโจมตีจากทางฝั่งของอิสราเอลขณะเดียวกัน ดูเหมือนว่าอิสราเอลประชาชนของอิสราเอลนั้นจะยังไม่ได้รับความเสียหายใดๆทั้งสิ้นยังไม่มีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตอาจจะมีบาดเจ็บบ้างเล็กๆน้อยๆลักษณะแมวข่วนนะครับอันนี้ก็คือความเสียหายของอิสราเอล ขณะเดียวกันการโจมตีจากทางฝั่งของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์รวมทั้งกลุ่มฮูตีที่ยิงเข้ามาในดินแดนของ ยูเครนนั้น มันก็ไม่สามารถเล็ดลอดระบบป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลได้เพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลนั้นเรียกได้ว่าประสิทธิภาพนั้นมันเหลือล้นจริงๆเรียกได้ว่าอาวุธต่างๆที่อิหร่านยิงมาเนี่ยนะครับมันสามารถจัดการได้แทบหมดทั้งหมดทั้งสิ้นอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่มันดำเนินการอยู่ท่านผู้ฟังครับ เหตุการณ์โจมตีเมื่อคืนวันพฤหัสนะครับจนมาถึงเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันก็เลยมีรายงานผลการโจมตีอย่างหนักในค่ำคืนวันนั้นนะครับมันมีรายงานจากสื่อทางฝั่งของอิสราเอลนี่แหละครับโดยมาลิฟออนไลน์นี่นะครับหนังสือพิมพ์ภาษาฮิบรูของอิสราเอลมีรายงานนะครับว่าชะตากรรมของฮัสซันนาซันเลาะห์นะครับผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับแต่กองทัพของอิสราเอลนั้นอ้างว่าเขาถูกจัดการหรือว่าถูกกำจัดไปแล้วรายงานของ หน่วยข่าวระบุนะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นประเมินว่าฮัสซันนาสรัลเลาะห์นี่นะครับผู้นำคนสำคัญหรือว่าผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นี่นะครับอาจจะถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศที่เมืองเบรุตทางตอนใต้เมื่อช่วง เช้าของวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเกิดเปิดปฏิบัติการโจมตีตั้งแต่เย็นวันพฤหัสจนถึงเช้าตรู่วันศุกร์โดยสื่ออิสราเอลรายงานโดยอ้างคำพูดของกองทัพอิสราเอลเจ้าหน้าที่อิสราเอลกล่าวว่านะครับ ไอ ดี เอฟ เชื่อว่าฮัสซัน นัสรัลเลาะห์นั้นผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นอยู่ภายในบริเวณที่โจมตีทางอากาศของกรุงเบรุตก่อนหน้านี้และใครก็ตามถ้าอยู่ภายในนั้นนะครับคงจะลำบากที่จะหลบหนีออกจากออกมาอย่างปลอดภัยอันนี้ก็คือคำกล่าวของเจ้าหน้าที่อิสราเอลคำกล่าวของเจ้าหน้าที่อิสราเอลนี่นะครับพูดกว้างๆก็คืออาจจะไม่มีใครเล็ดลอดออกมาอาจจะเสียชีวิตเพราะนั้นมันก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าเสียชีวิตนอกจากมันจะเห็นสภาพตัวเป็นๆหรือว่าสภาพที่อยู่ในโลงนี่แหละครับแน่นอนว่ามีชีวิตอยู่หรือว่าดับสิ้นไปแล้วท่านผู้ฟังครับมาลิฟออนไลน์หนังสือพิมพ์ภาษาฮิบรูของอิสราเอลได้ทวีตข้อความนะครับว่า กองทัพอิสราเอลประเมินว่าฮัสซัน นาซันเลาะห์นั้นถูกจำกัดถูกกำจัดไปแล้ว สำนักข่าวแห่งชาติของเลบานอนรายงานนะครับว่าระเบิดขนาดมหึมาหลายลูกที่มันไปโจมตีเข้ายังตึกหกชั้นนะครับอาคารหกชั้นนะครับในย่านฮาเลตเฮิร์กนะครับในเขตชานเมืองดาฮิเยของกรุงเบรุตมันสามารถทำให้ตึกหกชั้นนี่แหละครับพังทลายลงมากลายเป็นเศษซากโดยคาดหมายนะครับว่ากองกำลังของอิสราเอลนั้นโจมตีฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเมืองแห่งนี้ท่านผู้ฟังครับบารักลาวิทนักข่าวของ เอ็กซิออส นะครับโพสต์ข้อความเป็นภาษาฮิบรูนะครับว่า อาวุโสของนักรบอิสราเอลมีสิ่งบ่งชี้ว่านาสรันเลาะห์อยู่ในบริเวณที่ถูกโจมตีผู้ที่อยู่ในนั้นมีโอกาสจะรอดน้อยมากนั่นก็คือการยืนยันว่า มีโอกาสร้อยนอดน้อยมากแต่ก็ไม่ได้ยืนยันเห็นภาพชัดเจนเห็นตัวนะครับชัดเจนว่ามันกลายเป็นศพหรือยังท่านผู้ฟังครับเขายังกล่าวเสริมในโพสต์ แยกย่อยออกไปนะครับว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลสองคนกล่าวว่าการหารือครั้งแรกเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการกำจัดสลันเลาะเกิดขึ้นใน ค่ำคืนวันพุธก่อนที่เนทันยาฮูนั้นจะเดินทางไปเยือนสหประชาตินั่นก็แสดงว่า เกิดขึ้นก่อนที่เนทันยาฮูจะไปเดินทางไปอเมริกาท่านผู้ฟังครับเขายังมีการกล่าวนะครับว่าพวกเขาได้มีการตัดสินใจรอโอกาสปฏิบัติการแบบนี้มานานและโอกาสนั้นก็มาถึงในวันนี้ มีการการมีการกล่าวต่อกันนะครับว่าเขาเอาเขาออกจากภาพการตัดสินใจไปได้เลยอันนี้อาจจะเป็นคำกล่าว ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งในวงสนทนาที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนั้นท่านผู้ฟังครับหนังสือพิมพ์ฮาอาเลตของอิสราเอลรายงานนะครับว่าบุคคลระดับสูงอื่นๆของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ถูกสังหารในการโจมตีครั้งนี้อาจจะรวมถึงผู้บัญชาการแนวรบด้านใต้ขององค์กรนั่นก็คือนายอาลีคาซีและก็ผู้บัญชาการกองกำลังคุดในซีเรียและเลบานอนนายนิดฟานเซียนนะครับก็อาจถูกสังหารในการโจมตีครั้งนี้ ท่านผู้ฟังครับพลเรือเอกดานิเอลฮากาลีโฆษกกองทัพ ไอ ดี เอฟ ของอิสราเอลนี่ครับการ กล่าวในการแถลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับว่าฐานที่มั่นดังกล่าวที่ถูกโจมตีในครั้งนี้นะครับ อยู่ใต้ตึกที่พักอาศัยที่ดัดแปลงเป็นศูนย์กลางปฏิบัติการก่อการร้ายของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ เขากล่าวอีกนะครับว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นตัดสินใจยุติการเยือนสหรัฐทันทีอย่างกระทันหันและก็ตัดสินใจเดินทางกลับ กรุงเทลอาวีฟทันทีนะครับแทนที่จะรอกว่าจะมาถึงวันสปาโตที่จะสิ้นสุดในเย็นวันเสาร์ซึ่งก็เปิดเผยโดยสำนักงานของ เนทันยาฮูเองท่านผู้ฟังครับหลังการที่เนทันยาฮูประกาศที่ ยู เอ็น ว่าจะยังปฏิบัติการโจมตีต่อไปในดินแดนของฮิซบอลเลาะห์นะครับภายหลังนั้นก็มีการโจมตีขนาดใหญ่ในค่ำคืนวันพฤหัสต่อเนื่องจนถึงวันศุกร์และก็นำมาความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันดำเนินการอยู่นี่นะครับ มันจะเห็นนะครับว่าไม่กี่ชั่วโมงที่เนทันยาฮูนั้นได้กล่าวปราศัยต่อสหประชาติโดยให้คำมั่นสัญญาว่าการรณรงค์ต่อต้านกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ของอิสราเอลนั้นจะดำเนินการต่อไปส่งผลให้ความหวังต่อการหยุดยิงที่ได้รับการสนับสนุนจากนานาชาตินั้นมันดูเหมือนน้อยลงนี่ก็คือการส่งสัญญาณจากเนทันยาฮูอีกครั้งนะครับต่อปฏิบัติการโจมตีของกลุ่มนักรบอิสราเอลโดยเฉพาะกองทัพอากาศนะครับที่ตอนนี้แสดงผลงานให้ได้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นว่าปฏิบัติการทางอากาศของอิสราเอลนั้นมีความคมกริบมีความทรงพลานุภาพขนาดไหนซึ่งมันก็จะส่งสัญญาณโดยตรงไปถึงอิหร่านนั่นแหละครับมาเห็นศักยภาพการโจมตีแล้วอิหร่านยังคิดจะโต้ตอบกลับมาทางฝั่งของ อิสราเอลหรือไม่จากการที่อิสราเอลเคยไปปฏิบัติการกลางกรุงเตหะรานและก็ดับ หัวหน้าหน่วยกลุ่มฮามาสนะครับในกลางกรุงเตหะรานที่มันเกิดขึ้นในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่เราได้เห็นชัดเจนนี่นะครับสงครามที่มันเกิดขึ้น ของอิสราเอลครั้งนี้นี่นะครับเรียกได้ว่าอิสราเอลนั้นเล่นใหญ่เล่นหนักและก็หมายหัวผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้นำต่างๆนี่นะครับออกจากป่ามาอยู่ในพื้นที่ศิวิไลมากขึ้นมาสิงอยู่ในตึกรามบ้านช่องมาปะปนอยู่กับประชาชนกลางกรุงเบรุตมากขึ้นจากการที่ ฮิซบอลเลาะห์นี่นะครับมีส่วนได้เป็นคณะรัฐบาลหรือว่ามีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของกรุงเบรุตในปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นเป้าโจมตีเป็นกลายเป็นเป้าในการเด็ดหัวได้ง่ายขึ้นจากการที่ออกจากป่ามาสู่เมืองก่อนหน้านี้นะครับจะมีการเคลื่อนไหวตามหุบเขาตาม ถ้ำต่างๆซึ่งมันก็จะยากต่อการปฏิบัติการปลิดชีพซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ครับ มันอาจจะทำให้นักรบเหล่านี้นะครับอาจต้องกลับไปเคลื่อนไหวหรือว่ากลับไปอาศัยอยู่ในป่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้เอาชีวิตรอดจากการหมายหัวหรือว่าการปลิดชีพจากกองทัพอิสราเอล รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ